สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างแพ็ควันนี้ช่างแพ็คจะมาเปลี่ยนยาง เรเดียน 295 ไม่มียางในนะครับผมพร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ โชเฟอร์ ล็อกเบรกมือให้ผมนะ ครับขึ้นเบรกมือไปนะ
โอ้อันตัวนี้ก็บอกเบรกมัน
โอ้โอ้โอ้เออเอาว่าเป็นหยังสั่น
มันอยู่ตรงกลาง
เอาไอ้ล้อจะหมุนจักหน่อยด้วยครับ เกิดจากปัญหาเบรกมือใช้ไม่ได้
ที่เขากล้องเพิ่นนี่อายเพิ่น
โอ้เขาแจมเพิ่นด้วย
ใจเป็นยัง
อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับเผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็คจะอัปเดตให้ได้ดู สำหรับคลิปนี้ <laughs> See you ครับ